เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมกันนะครับกลับมาครับเกมหนอนนะครับหลังจากที่หายไปนานนะครับช่วงนี้กระผมลงแต่เกมเชสรัสเลยซึ่งสนุกนะครับลองไปเลยมาเล่นดูนะครับแต่กลัวจะเบื่อก็เลยเดี๋ยวมาเล่นเกมหนอนบ้างหลังจากที่หายไปหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปเกมหนอนนานนะครับ โอเคไปกันเลย และฉันก็กลับมาตัวเล็กอีกครั้ง เราต้องตามหาศพของใครสักคนที่ตัวใหญ่พอที่จะให้เรากินเข้าไปแล้วเติบโต ต้องมีสิวะ ตามหาศพก่อน อ้าว ตาย ใครให้เดินมาชนพี่อะน้อง อ้าว อย่างวะ เดินมาชนอีกแล้วครับ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ล่างขวา เดี๋ยวจะขึ้นซ้ายไป อ๋อจะไปเอ้า แผนการตัดหน้าเป็นไงล่ะ แต่กูไม่ได้ตั้งใจหรอกมันฟุก ดู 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 โฆษณาอีกแล้ว โฆษณาจังเลย ข้ามไป เอาใหม่ครับ ตะกี้เราโลภไปนิดนึง 7,300 เองเหรอวะ น้อยจังไง แสดงว่าไอ้เมื่อกี้มันตัวไม่ใหญ่กันมากนะเนี่ย เอาใหม่ โลภมาก ลาภหาย แต่ เราจะโลภ รับรอง ทีม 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 ลูก เกือบ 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 โอ้ กระตุกมาก อยู่ท่ามกลางความยิ่งใหญ่ระหว่างพี่ส้ม พี่ติม พี่ฟ้า โอ้ my god โอ้ my god เอาไงดี แทรกผ่านรูเล็กๆ ช่องแคบ แอฟริกัน โอ้โห มีอันนี้อีก มึงไม่ตายกันหน่อยเหรอ ช่วยตายกันที นะ โอ้โห แต่ละตัวใหญ่ชิบหาย ช่วยตายได้หรือเปล่า โอ้ย คูณ5ยังไม่อยากเก็บเลยอะ สงวนไว้ก่อน รอคนตายก่อน ม้วนไว้ เฮ้ย ถ้าเก็บไปอาจจะมีคนตาย คือลางสังหรณ์ ลางสังหรณ์ ตายซะเถอะ มีคนตายจริงๆ